ค่ะก็มาพบกับแอมอีกคลิปหนึ่งแล้วนะฮะซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปที่ทำขึ้นมาเนื่องจากว่าบ้านเรานะฮะร้อนมากร้อนมายร้อนฉิบหายร้อนจะเป็นจะตายร้อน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 และไม่ได้มาพูดถึงเรื่องของกันแดดนานมากก็เลยมาพูดถึงเรื่องกันแดดสักทีเพราะว่าน้องๆหลายคนก็บอกว่าพี่พาทำไมไม่พูดถึงไม่ค่อยอะไรเลยหนูไม่รู้จะใช้กันแดดตัวไหนดีคือก่อนหน้านี้ใช้กันแดดที่ขายทั่วไปก็ใช้พวกแบบบิโอลงบิโอเรอย่างเงี้ยทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่ามันยังไม่ตอบโจทย์เพราะว่าเคยใช้ไหมกันแดดบางอย่างทาใช้ขึ้นมาก็แบบ หน้ามันใช้ขึ้นมาก็ไม่รอดเพราะว่าบางทีเนี่ยอย่างกันแดดอย่างของบางยี่ห้อที่แบบแพงๆอ่ะซื้อมาคือมันไม่ได้รองรับกับอากาศบ้านเราเพราะอากาศบ้านเรามันร้อนมากทาบางทีก็เยิ้มทาบางทีก็มันทาบางทีก็รู้สึกว่าไม่รอดสำหรับหน้าพี่นะพี่ก็เลยแบบไปลองหาหาหาจนมาเจอตัวนี้ หยิบกล่องมาให้ดูก่อนก็คือของ Mertis นะฮะ Mertis Sunscreen ตัวนี้มันดียังไงอะความรู้สึกแรกก็ว่ามันแตกต่างจากกันแดดอื่นยังไงคือตัวนี้มันมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงไม่ทำให้หน้ามันเขาเรียกว่าเนื้อมันแบบอะ เดี๋ยวให้ดูเนื้อก่อน เนื้อจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยแล้วก็ที่สำคัญคือมันไม่วอก อ่ะแต่มันก็คือสามารถกันแดดได้เขาเรียกว่าคุณสมบัติกันแดดได้เต็มที่แล้วทาไปคือเนี่ยอ่ะมันแห้งเลยไม่มันทาก่อนแต่งหน้าได้ไม่มีปัญหาเนี่ยคือทาแล้วแล้วก็ค่อยแต่งหน้านะอย่าลืมได้ step ว่าล้างหน้าทาครีมทาครีมเสร็จปุ๊บทากันแดดทากันแดดทา base ทา base เสร็จปุ๊บแล้วค่อยแต่งหน้านึกออกปะแล้วตัวนี้มันดียังไงอย่างที่บอกก็บอกไปแล้วว่าเอ้ยมันดีมันทำมาเพื่อบอกรับกับคนไทยไม่มันไม่เยิ้มไม่อุดตันไม่อะไรอย่างนี้แล้วที่สำคัญคืออ่ะ ตัวนี้ตอนนี้คือมันคุ้มตรงที่มันสามารถมันเพิ่มปริมาณขึ้นมาด้วยพี่ก็เลยแบบเอ้ยสั่งเยอะขึ้นมาเนาะแล้วมันก็มี SPF 50 นะฮะซึ่ง SPF 1เนี่ยกันได้15 นาทีเพราะฉะนั้นแล้ว50เนี่ยเอาไปคูณ15เนี่ยเขาเรียกว่ากันทาตอนเช้าก็คือกันได้ทั้งวันไม่ต้องไปทาเพิ่มแล้วนึกออกใช่ไหมแล้วก็ sunblock PA บวกบวกคือกันแดดได้3เท่าก็คือสูงสุดของกันแดดแล้วนะฮะบางคนอาจจะมี4บวกแต่มันเกินความจำเป็นพี่ว่า3บวกพอนะแล้วก็ตัวนี้อีกข้อดีอย่างหนึ่งคือกันได้ทั้ง UVA และ UVB ซึ่ง UVA เนี่ยจะลึกถึงชั้นผิวข้างในที่เป็นตัวที่ทำให้เกิดมะเร็งผิวหนัง UVB คือผิวข้างนอกที่มันไหม้มันสามารถกันได้ทั้ง2อย่างเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกันแดดตัวนี้ผ่านราคาโอเคใช้ดีไม่อุดตันแล้วที่สำคัญเนี่ยเห็นไหมหน้าไม่มันเลยเนี่ย แล้วมันไม่หนานะมันให้ความรู้สึกที่มันดูไม่หนามันดูเป็นผิวมันดูแบบโอเคแต่เนี้ยที่มันขาวคือพี่ทาแป้งขาวต้องเข้าใจพี่ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ไปลองดูซะส่วนใครทาไม่เป็นทาไม่เป็นทาเท่าไหนบีบปริมาณเท่าไหร่ไปดูวิธีการทาเลยจ้ะแล้วก็จะมาสอนวิธีการทาอย่างแรกเลยนะฮะเราก็ใช้เจ้าตัว Mertis ก็กันแดดนี้ที่พี่บอกว่า work มากๆใช้เท่าไหนทำยังไงก็คืออันนี้พี่ล้างหน้าบำรุงหน้าเรียบร้อยแล้วพี่ก็จะมาทากันแดดเพื่อกันแดด primer แล้วก็แต่งหน้านั่นเองวิธีใช้ถามว่าปริมาณที่ใช้เท่าไหร่บางคนไม่รู้ว่าเราต้องใช้เท่าไหนเราถึงจะรู้ว่าเฮ้ยมันพอดีหรือเปล่าง่ายๆบีบมานะครับพี่จะมีหลักการไว้ง่ายๆมันอาจจะดูเหมือนเยอะนะแต่มันคือที่ถูกต้องมีนิ้วเห็นนิ้วพี่ปะ นิ้วหรือข้อแหนมพูดนะแล้วก็จะบีบมาครับพี่จะบีบประมาณนี้ อ่ะพี่จะบีบมาลักษณะคือ1ข้อต่อนะต่อหน้านะ ป้าย อันนี้ป้าย5จุดได้ เพื่อให้ทั่วอันนี้เฉพาะแค่หน้าคอจะอีก1ปืดอาจจะดูเปลืองแต่ต้องทำอย่างนี้ทำเป็นประจำกันแดดไม่งั้นถ้าเกิดทาน้อยไปหรืองก มันจะวันนี้นะคะจะปกป้องได้ไม่เต็มที่ ก็ทาได้เลย เสร็จแล้วเราก็จะไปแต่งหน้ากันดีกว่า พร้อมแล้วค่ะ หน้าพร้อมแล้ว พร้อมสู้แสงบ้านบอกแล้วว่ามันง่ายๆไม่ยากสำหรับการทากันแดดทาให้เป็นกิจวัตรประจำวันทาให้เป็นนิสัยออกไปข้างนอกแต่งหน้าไม่แต่งหน้าไปไหนกลางวันกลางคืนทาไว้ซาเพราะแม้กระทั่งหลอดไฟที่เราไปเจอ หรือพวกที่ทำงานแบบว่าโดนไฟอะไรอย่างเงี้ยมี SPF ทั้งหมดถ้าอยากหน้าขาวโดยที่แบบว่าไม่ต้องใช้ครีมกัดหน้าแนะนำว่าให้ทากันแดดเอาไว้นะฮะไม่งั้นก็ต้องบอกแบบหนูไม่อยากทากันแดดเลยครับหนูรู้สึกมันหนังหน้าอะไรเงี้ยทาไปซะผู้ชายผู้หญิงก็ควรทาเพราะบ้านเราร้อนมากร้อนไหมร้อนฉิบหายร้อนจนไฟลุกร้อนจนแบบคือเอาไปผิวไหม้เพราะฉะนั้นแล้วทาไว้นะจ๊ะอันนี้สำหรับหน้าและลำคอแนะนำตัวนี้แต่ถ้าเกิดสำหรับตัวมีตัวไหนแนะนำเดี๋ยวมาแนะนำบอกคลิปหน้านะฮะเม้นเข้ามาเยอะๆแล้วกันจะได้รู้ว่าเฮ้ยตัวไหนเลิศหน้าตัวไหนเลิศแต่ตอนนี้ยกให้ตัวนี้เลยนะฮะเมอร์ทิสไปลองซะเดี๋ยวจะทิ้งไลน์กับ IG ไว้ข้างล่างนี้นะฮะดีจริงลองไปลองดูซะเราจะชอบนะไปแล้วไม่ได้ หน้าก็จะขาวใสนี่ไม่มันจริงๆเลยมันปะไม่มันอยากเอากระดาษมาซับให้ดูจังมันไม่มันจริงๆแล้วมันไม่เยิ้มไม่ไหลไม่เป็นคราบเพราะบางตัวมาต่ออีกนิดนึงเพราะกันแดดบางตัวที่เคยใช้มานึกออกปะพอเหงื่อเราออกปุ๊บเป็นหยดปุ๊บมันจะกลายเป็นน้ำขาวๆค่ะนึกออกปะไหลลงมาเป็นน้ำนมไม่เลอะไม่เลิศแต่ตัวนี้ได้ผ่านนะคะสำหรับคนเหงื่อเยอะอย่างพี่ไปแล้วบ๊ายบาย